INN โฟกัสเศรษฐกิจวันนี้ครับผมพาท่านผู้ชมครับมาติดตามเรื่องราวของการซื้อทองคำกันหน่อยครับเพราะว่าปัจจุบันนะฮะราคาทองคำก็สูงขึ้นทะลุ 40,000 บาทต่อบาททองคำนะฮะแล้วก็เป็นสินทรัพย์หนึ่งครับที่สร้างความมั่นคงมั่งคั่ง และก็สร้างผลตอบแทนได้ในระยะยาว แต่ก็มีบางกลุ่มครับที่ใช้ความต้องการนะของผู้บริโภคครับในการซื้อทองเป็นช่องทางในการหลอกลวงครับแล้วก็สร้างความเสียหายให้แก่ผู้บริโภคครับดังนั้นครับถ้าเราเองนะอยากที่จะซื้อทองแต่กลัวโดนหลอกครับเราจะมีวิธีอย่างไรครับที่จะขจัดความเสี่ยงตรงนี้ครับซึ่งจากข้อมูลของสภาองค์กรผู้บริโภคครับเขาได้บอกถึง 5 ขั้นตอนครับง่ายๆนะเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจในการซื้อทอง ข้อ1นะฮะเขาบอกว่าเลือกซื้อจากร้านที่น่าเชื่อถือครับเขาบอกนะฮะว่าเราเองครับต้องตรวจสอบครับให้มั่นใจนะฮะว่าร้านครับมีหน้าร้านและก็สถานที่ตั้งชัดเจนครับหลีกเลี่ยงร้านที่ไม่มีข้อมูลนะฮะข้อ2ครับสังเกตสัญลักษณ์ร้านสมาชิกสมาคมค้าทองคำจะมีเครื่องหมายรับรองครับข้อ3ครับเราเองครับต้องขอใบรับประกันทองคำทุกครั้งการขอใบรับประกันครับจากร้านค้าเป็นสิ่งสำคัญครับเพื่อยืนยันความถูกต้องและเป็นหลักฐานการซื้อขายข้อ4ครับตรวจสอบน้ำหนักทองอย่างละเอียดครับร้านเองนะก็ควรชั่งน้ำหนักทองต่อหน้าลูกค้าและก็แสดงน้ำหนักที่ชัดเจนครับเพื่อให้มั่นใจครับว่าคุณนั้นรับทองคำในปริมาณที่ถูกต้องครับ ข้อ5ครับหลีกเลี่ยงการซื้อทองออนไลน์ครับการซื้อทองออนไลน์ครับมีความเสี่ยงสูงครับต่อการถูกหลอกหรืออาจรับสินค้าที่ไม่ตรงตามความต้องการควรซื้อจากร้านค้าที่มีหน้าร้านที่ชัดเจนครับแต่หากได้รับนะความเสียหายจากการซื้อทองปลอมครับสามารถดำเนินการได้ดังนี้ครับข้อ1นะรีบเลยครับรีบโทรแจ้งสายด่วนครับ1441ครับเพื่อติดต่ออายัดบัญชีของผู้กระทำความผิดทันทีครับ ข้อ2ครับรวบรวมหลักฐานและแจ้งความนะฮะเช่นสลิปโอนเงินครับหรือการแชทการสนทนาจากนั้นครับแจ้งความที่สถานีตำรวจครับในพื้นที่หรือแจ้งความออนไลน์ได้ที่ www.thaipoliceonline.go.th ครับเนื่องจากการหลอกขายทองปลอมครับเข้าข่ายการฉ้อโกงครับข้อ3ครับแจ้งเบาะแสกับสภาผู้บริโภคครับหากต้องการร้องเรียนเพิ่มเติมก็สามารถครับโทรแจ้งที่สายด่วน 1502 และจากข้อมูลครับของสภาองค์กรผู้บริโภคครับก็บอกไว้นะว่าการแจ้งความร้องทุกข์ต้องดำเนินการภายใน3เดือนนับจากวันที่รู้เรื่องและรู้ตัวผู้กระทำความผิดครับไม่เช่นนั้นคดีอาจจะหมดอายุความขณะที่สมาคมค้าทองคำนะฮะก็มีการเน้นย้ำนะเกี่ยวกับเรื่องราวของการตรวจสอบการเช็คน้ำหนักทองคำนะฮะให้ตรงกับจำนวนที่ซื้อและก็ต้องสัมพันธ์กับราคาทองนะโดยทองรูปพรรณครับก็1บาทนะก็มีน้ำหนัก 5.16 กรัมครับ2สลึงครับก็เท่ากับ 7.58 กรัม 1 สลึงครับก็เท่ากับ 3.79 กรัมนะฮะ และย้ำนะฮะว่าการหลอกลวงครับด้วยการขายทองคำด้วยราคาถูกกว่าท้องตลาดครับเป็นหนึ่งในวิธีที่มิจฉาชีพครับใช้ในการหลอกลวงประชาชน และก็เพื่อป้องกันครับการตกเป็นเหยื่อ ผู้บริโภคครับควรที่จะระมัดระวังครับแล้วก็มีความรอบคอบในการซื้อทองคำทุกครั้ง ควรเลือกซื้อจากร้านค้าทองคำที่มีหลักแหล่งน่าเชื่อถือครับแล้วก็หลีกเลี่ยงครับการทำธุรกรรมกับบุคคลหรือเพจครับที่อ้างว่าเป็นร้านค้าทอง ซึ่งในความเป็นจริงครับอาจไม่มีร้านทองนั้นอยู่ แต่ทำการจัดฉากนะตู้ทองเพื่อให้มีการ Live ขายทองทางออนไลน์นะดังนั้นครับประชาชนทุกคนก็ควรมีสติครับแล้วก็เพิ่มความระมัดระวังในการซื้อทอง แล้วก็เพื่อป้องกันครับความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นจากการถูกหลอกลวง หากไม่แน่ใจครับก็สอบถามข้อมูลครับเพิ่มเติมจากผู้เชี่ยวชาญหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นสมาคมค้าทองคำครับหมายเลขโทรศัพท์ 020209000 นั่นเองครับ